โซ่ข้างรถไถฟอร์ดเนี่ยถ้าเราตั้งหางให้อยู่ตรงกลาง ส่วนใหญ่ก็จะยาวนิดนึง คนใช้รถไถก็จะแก้ปัญหาโดยการเอาน็อตนะครับไปยัดไว้เพื่อให้มันสั้นเข้ามา มันจะได้ตั้งระยะได้ แต่ถ้าจะให้พอดีเนี่ยเราจะตัดโซ่ออกข้อหนึ่งนะครับ จะพอดี แต่โซ่อันเก่าเกลียวมันรูดนะครับ ผมไปซื้อมาอันใหม่ มันเป็นยี่ห้อดังเลยล่ะ ทีนี้ไอตัวกระบอกเกลียวเนี่ยมันสั้นมากเลย เวลาเราขันเกลียวเข้าไปเนี่ยเกลียวมันชนก่อนนะครับ ก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการตัดแล้วก็ต่อใหม่ เอาเหล็กมาต่อตรงกลางนะครับ แล้วก็ตัดโซ่ออกข้อหนึ่งนี่นะครับ แล้วเราก็ย่นมันเข้ามา มันก็จะพอดี เดี๋ยวนี้พวกอะไหล่พวกนี้นะครับมันหาซื้อง่าย ถ้าเรามีอุปกรณ์การเชื่อมการตัดนะครับถ้าเราทำเองได้เนี่ยมันก็จะประหยัด